บิ๊กโปรเจกต์เที่ยวเพื่อชาติกระตุ้นเศรษฐกิจหลังพิษโควิด สิบเก้า สมาคมการค้าธุรกิจบริการและผลิตภัณฑ์ผสมผสานร่วมกับบริษัทเวฟสวัสดีจำกัดมหาชนจัดงานแถลงข่าวโครงการเที่ยวเพื่อชาติโดยสืบเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดในหลายประเทศทั่วโลกทำให้ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาส่งผลให้ประชาชนและผู้ประกอบการได้รับผลกระทบอย่างหนักซึ่งในงานได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงอมราพรวิเศษสุขประธานโครงการเที่ยวเพื่อชาติพลโทชาญยงโพธรองนายกสมาคมการค้าธุรกิจบริการและผลิตภัณฑ์ผสมผสานปฏิบัติหน้าที่แทนนายกสมาคมนายกิติศักดิ์เย็นนานนท์รองประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือเอ็มกรุ๊ปนายชินฤทธิ์โชติสุริยพงศ์รองประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือเอ็มกรุ๊ปและนายสุทวรรณท้าวสกุลรองประธานกรรมการบริหารบริษัทเวฟสวัสดีจำกัดมหาชนตัวแทนสถานประกอบการธุรกิจและบริการเข้าร่วมงาน
ก็คือแนวคิดเนี่ยมันเกิดมาจากโครงการนักรบเสื้อกลาวที่เราทำมาแล้วเราก็พบว่าพอเราดีลกับโรงแรมต่างๆเรากลายเป็นว่าโรงแรมต่างๆเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปิดกิจการตั้งแต่เดือนก่อนนะคะถึงแม้ตอนนี้เนี่ยวิกฤตโควิดมันค่อนข้างที่จะลดลงมาแล้วแต่ว่าโรงโรงแรมต่างๆก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวนี่ก็เลยเป็นที่มาว่าทำยังไงให้ประชาชนได้คนที่อยากเที่ยวต่างๆได้เที่ยวแล้วก็เจ้าของกิจการอยู่ได้แล้วก็ประเทศชาติอยู่ได้เป้าหมายก็คือต้องการที่จะส่งเสริมนะคะธุรกิจต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศโดยเฉพาะธุรกิจการท่องเที่ยวแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอยากจะส่งเสริมสนับสนุนทุกๆอย่างเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าประเทศชาติจะอยู่ได้เนี่ยประชาชนคนรากหญ้าต้องอยู่ได้ก่อนคือเดิมทีเนี่ยเราเคยทำโครงการหมู่บ้านมาอยู่แล้วโครงการหมู่บ้านเขาจะมี product แต่ละหมู่บ้านประจำ product ประจำฤดูกาลเช่นอาจจะมีกล้วยตากอาจจะมีข้าวอาจจะมีขนมตาลอะไรพวกนี้ค่ะ product ต่างๆเหล่านี้เราสามารถนำมาร่วมกันกับโครงการเที่ยวเพื่อชาติได้คืออย่างน้อยเนี่ยตัวแพ็กเกจท่องเที่ยวเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณสามปีเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราเข้าใจด้วยความที่เราเป็นหมอค่ะเราไม่ได้มีเวลาที่จะ fix ชัดเจนว่าเราจะไปเที่ยวตอนไหนแต่ถ้าหากว่าเราซื้อแพ็กเกจตอนนี้แล้วมันอยู่ได้ถึงสามปีเราอยากไปเมื่อไหร่ค่อยไปอันนี้มันก็น่าสนใจตรงที่ว่ามันสร้างความยั่งยืนให้กิจการต่างๆด้วยวิธีการเนี่ยค่ะก็คือว่าถ้าเข้าสมัครเป็นสมาชิกสมาคมเนี่ยก็จะสามารถที่จะเลือกได้เป็นการท่องเที่ยวแบบครบวงจรแล้วกันห้าอย่างไม่ว่าจะเป็นการเลือกเที่ยวบินจากสายการบินอะไรก็ได้เลือกที่พักโรงแรมต่างๆที่อยากไปนะคะตั้งแต่สามดาวถึงห้าดาวเลือกร้านอาหารที่อยากไปทานแล้วก็เลือกกิจกรรมต่างๆเช่น one day trip หรือว่าสปาหรือว่าการท่องเที่ยวอื่นๆกิจกรรม adventure ต่างๆและสุดท้ายเนี่ยอยากได้ประกันการเดินทางเราก็มีคือห้าอย่างเนี้ยถูกจัดขึ้นโดยลักษณะที่เกี่ยวโยงกันหมดและถูกจัดขึ้นด้วยในราคาที่ค่อนข้างพิเศษ
ในส่วนนี้เราก็ได้เตรียมพร้อมโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจก็อยากให้ธุรกิจสามารถเดินไปได้ โดยในสถานการณ์ที่ปัจจุบันเราก็รู้ว่าสาหัสสากรรจ์นะครับก็เป็นโครงการเที่ยวเพื่อชาติเนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่สามารถที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ แล้วก็ นักท่องเที่ยวต่างๆนะครับให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุดโดยที่โครงการนี้เราจะเป็นการช่วยเหลือช่วยเหลือจริงๆนะครับก็อยากให้โครงการนี้จะเป็นส่วนช่วยให้กับธุรกิจนะครับด้านเที่ยวให้ฟื้นและสามารถช่วยธุรกิจภาพรวมในอนาคตต่อไปครับ
ก็ขอเชิญชวนเพราะว่าถ้าอย่างเป็นประเทศอื่นนะคะเช่นต่างประเทศที่ปกติเขาจะมาประเทศเราบ่อยๆเนี่ยตอนนี้เขาปิดประเทศไปแล้วให้ประชาชนในประเทศเขาเที่ยวแค่ประเทศเขาอย่างเดียวประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีรายได้หลักมาจากการท่องเที่ยวแน่นอนก็คิดว่าอยากจะให้คนไทยเนี่ยช่วยกันเที่ยวในเมื่อเรานอนหลับอยู่บ้านเพื่อชาติกันมาแล้วทีเนี้ยถึงเวลาแล้วที่เราจะเที่ยวเพื่อชาติแต่ถ้ารู้สึกว่าเออยังไม่พร้อมยังมีทุนทรัพย์ไม่พอเนี่ยลองติดตามโครงการต่อไปบางทีเอ่อเงินที่เราคิดว่ามีค่าแค่ร้อยหนึ่งสองร้อยเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นมูลค่าหลักพันที่ทำให้เราไว้เที่ยวได้นะคะหรือเงินหลักพันอาจจะกลายเป็นหลักหมื่นเงินหลักหมื่นอาจจะกลายเป็นหลักแสนได้อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่คิดว่าพิเศษแล้วก็ไม่เคยทำในที่ไหนสามารถติดตามได้ที่เพจสมาคมการค้าธุรกิจบริการและผลิตภัณฑ์ผสมผสานหรือเพจโครงการคืนคุณแผ่นดินค่ะ